สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้MamaYa ทู made นะคะ จะชวนเพื่อนๆทำ เอ่อลาย เราไม่ทราบว่าเรียกว่าลายอะไร เรียกว่าลายใบพัดแล้วกันนะคะ ลายนี้นี่ง่ายค่ะ แล้วก็ทำเพลินดีค่ะ สามารถเอาไปต่อยอดอาจจะเป็นหมวกหรือว่าเป็นอะไรนะคะ แต่ว่าใบนี้เราใช้เชือกฟอกสองมิลค่ะ ขนาดเข็มที่ใช้ตอนนั้นเราใช้ เอ่อ สี่ทับศูนย์ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะลองมาเปลี่ยน เอ่อ ทำเป็นใช้เข็ม ที่เล็กลงนะคะ สามทับศูนย์ แต่ว่าเชือกฟอกขนาดเท่าเดิมค่ะ เริ่มแรกนะคะ ทำเมจิกริงค่ะ นะคะ ได้หนึ่งหลักใช่ไหมคะ ทำโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ทำ double crochet ไปค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ double crochet ค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ double crochet ค่ะ ทำไปทั้งหมด สิบสอง ชุดนะคะ ค่ะ ตอนนี้ได้ทั้งหมด สิบสอง ชุดนะคะ เราจะเชื่อมนะคะ โดยการทำตัว T ค่ะ พันหัวเข็ม นะคะ จะมีสามห่วงนะคะ รวบหมดเลยค่ะ โซ่หนึ่งนะคะ คราวนี้เราจะขึ้นแถวที่สองแล้วนะคะ pattern ของลายก็คือจะ double crochet ตรงช่องนี้นะคะ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็สอง double crochet ตรงช่องที่ว่า เออเราเว้นโซ่ไว้อะค่ะ เว้นโซ่ไว้หนึ่งตรงช่องนี้นะคะ นะคะ โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็สอง double crochet ตรงช่องนี้นะคะ โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็สอง double crochet ตรงช่องนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็สอง double crochet ตรงช่องนี้ทำแบบนี้ไปให้รอบนะคะ ค่ะ เมื่อทำมาครบรอบนะคะ เราจะทำตัว T นะคะ ขึ้นแถวใหม่นะคะ double crochet ตรงหลักแรกนี่เลยนะคะ ช่องแรกนี่เลยค่ะ แล้วก็ double crochet อีกในหลักนี้นะคะ โซ่หนึ่งค่ะ ทำสอง double crochet ตรงช่องนี้นะคะ ที่เราเว้นโซ่หนึ่งไว้อย่างเงี้ยค่ะ สอง double crochet ค่ะ แล้วก็ double crochet ครั้งหนึ่งนะคะ ตรงหลักแรกนี่เลยค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ เว้นหลักนี้นะคะ ทำสอง double crochet ตรงช่องนี้นะคะ แล้วก็ double crochet ตรงหลักแรกนี่ค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทำสอง double crochet ตรงช่องนี้นะคะ แล้วก็ double crochet ตรงหลักแรก pattern เขาจะวนไปอย่างนี้นะคะ อันนี้แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม สังเกตดีๆว่ามันจะเป็นหลักตามจำนวนแถวเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ทำแบบนี้วนไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้แถวที่สามเราจะจบแล้วนะคะ ทำตัวทีค่ะ ขึ้นแถวใหม่เลยนะคะ แถวที่สี่ขึ้นค่ะ Double crochet อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงช่องนี้ แล้วก็สอง double crochet ในสองหลักถัดไปเลยนะคะ หนึ่ง เอ่อ โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็สอง double crochet ตรงช่องนี้นะคะ แล้วก็สอง double crochet ในสองหลักถัดไปนะคะ โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็สอง double crochet ตรงช่องนี้นะคะ แล้วก็ double crochet ในสองหลักถัดไปนะคะ สังเกตดีๆไหมคะว่า ในแถวที่ ที่สี่ นี่นะคะ เดี๋ยวนะคะ โอเคค่ะ แถวที่หนึ่งก็จะมีหนึ่งหลักใช่ไหมคะ แถวที่สองก็จะสอง แถวที่สามก็จะมีสามหลัก แถวที่สี่ก็จะมีสี่หลัก pattern จะเป็นอย่างนี้นะคะ พอแถวที่ห้าใช่ไหมคะ เราก็สอง double crochet ตรงช่องอย่างนี้ แล้วก็ พอสองนะใช่ไหมคะ เราต้องได้ห้าหลักก็คือ สอง double crochet แล้วก็ double crochet ไปอีกสามหลัก มันก็จะเว้นหลักนี้ไว้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ทั้งหมดห้าหลัก แถวที่ห้าก็จะเป็นห้าหลัก แถวที่หกก็จะเป็นหกหลัก นะคะ ลักษณะของ ลายนี้ค่ะ มันจะวน นี่นะคะ นี่นะคะ แถวที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอถึงแถวที่สิบใช่ไหมคะ เวลาเราปกติใช่ไหมคะ มันจะเหลือหลักสุดท้ายไว้หนึ่งหลัก พอขึ้นตัวกระเป๋าอะค่ะ อันนี้เป็นฐานกระเป๋าแถวที่สิบนะคะ พอแถวที่จะเราจะขึ้นแถวที่สิบเอ็ดอะค่ะ มันจะเป็นตัวกระเป๋าที่ขึ้นไป เราก็จะทำเหมือนเดิมเลยค่ะ สอง double crochet ตรงช่องว่างนั้นใช่ไหมคะ แล้วก็ทำ double crochet อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็จะรวมกับ เอ่อ double โค สอง double crochet ตรงช่องว่างก็จะเป็นสิบหลักใช่ไหมคะ แต่สังเกตดีๆว่าพอตัวกระเป๋าเราจะเว้นตรงนี้ ไว้สองหลัก ปกติเราจะเหลือหนึ่งหลักใช่ไหมคะ พอขึ้นตัวกระเป๋าอะค่ะ เราจะเว้นไว้สองหลัก แล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็ทำต่อไปเลยค่ะทำต่อไปวนไปแบบเดิมเลยค่ะมันก็จะขึ้นเป็นตัวกระเป๋ามาเรื่อยๆค่ะแล้วตอนนี้ ความสูงของกระเป๋านี่ก็คือแล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะว่าต้องการขนาดไหนลักษณะของแพทเทิร์นนี้ก็คือจะเป็นแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ เขาก็จะ ทำออกมาคล้ายๆเป็นใบพัดอะค่ะ นะคะหวังว่า เพื่อนๆจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้โอเคบ๊ายบายก่อนนะคะสวัสดีค่ะ